อ๋อโต เออเอาเอาเนาะคอยเด้อ อันนี้บ่เบิดเนาะ
โดย
แต่ว่ามันบ่เมื่อยเอาซองหมดเมื่อยแล้วบาดนี้ อ๋อ หักดีนี่เนาะตัวมือตัวมือ
ตบมือ สบาย
ได้บ่
ได้
โอ้สบายว่าซั่นพี่น้องเนาะ เออเอาเอา เนาะ ตัดภาพมาอีกพี่น้องเนาะช่วงค่อยค่ำลงแรง อ่ามาอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะที่เฮากำลังติดตาม อ่านำกันเนาะเขตของทางน้องไม้ และกาน้องทายเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็ แสดงความยินดีกับทางครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะทางครอบครัวของทางน้องไม้เนาะที่ อ่าพี่อ่าทางผู้ใหญ่เนาะให้ความสนใจ และก็สงสารทางน้องเพิ่นเนาะถือว่า อ่ามีความเมตตาเนาะถือว่ามีข่าวดี อ่าเข้ามาเรื่อยๆเนาะในตอนนี้กับพี่น้องเนาะ อ่ามื้อเช้านี้ก็มอบโทรศัพท์ให้ทาง อ่าพ่อเราเนาะมื้อเช้านี้ก็โอ้ย อ่าเป็นจังไดเนาะนอนรับบ่เนาะมื้อแดงนี่พี่น้องเนาะ เอ่อเอาทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุ สุคนเด้อพี่น้องเนาะ อ่าทางช่างเฮานี่ก็น่าจะ อ่ายุติแล้วบัดนี้เนาะเพราะว่า เบิดแล้วพี่น้องมีแต่ว่ามื้ออื่นรอเนาะตามที่ผู้เสียงเบิ่งนี่ อ่ารอเวลายกเนาะมื้ออื่น โอ้เลิกแล้วบ่ช่างเขา เรียบร้อยเลยเนาะ เพิ่มพลังเลยเนาะ เออเลยเอาเนาะเพิ่นไล่เวลาเลิกแล้วกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้มยังนี่ โอ้โห อ๋อตัว เกินไปเลยนี่เนาะ เกินไปแล้วนี่เอา อ่าทางนี้ อ่าน้องทายเนาะ โอ้
สวัสดีพาคุณทางระบาด
คนมามื้อนี้บ่นี่นะ
โดยเกลด
อ๋อ โอ้นี่ล้อนี่เนาะ
โดย
อืมโอ้วงกบก็มาแล้วนี่เนาะ อ่ามาไว้จุดจ้าดนี่ล้อนี่วงกบเฮากับพี่น้องเนาะ
ตัดไปตัดเยอะไง
อืม
โอ้ย
ปอโต เออเอาเอาเนาะคอยเด้อ
ยังโตมันยาว
เบิดแล้วบ่อยู่พุ่น
ยังยาว
ยังตัวยาวบ่
โดยใช้รถได้
อืม เขาสิเฮ็ดเอาแบกมาบ่บัดนี้ตัวยาว
โดย
อ่า เบิดนี่ก็ไปเอาอยู่พุ่นอยู่บ่ลูก
โดย
ยังสิไปอีกอยู่เนาะ
หมดยังตัวยาวนะ
ยังตัวยาวบ่ เออ ใช้น้องท้ายหนึ่งแล้วบ่เข้า ฮะ เห็นยังใช่
บ่
<laughs> ว้ายบาดนี่ <laughs> เออจูไพ่หนึ่งเขาเนาะ เออซอยดีแท้นี่เนาะผู้เอื้อยนี่พี่น้อง ฮะ
แบกมือนี่ใช้รถมือนี่หมดนี่
อันนี้ได้แบกมามื้อนี้บ่เลยบ่นี่
โดยตัวนี้คือกัน
อืมเอาบ่เสียงนี่ไม้นะ นี่ไม้บ่หลังบ่นี่ เอาเนาะ ใช้เบิดแล้วบ่
ยัง
อ๋อโต
เมื่อหมอใช้แม่
ยับบอกลูกยับบอกเด้อ อืม คันว่ามีล้ออยู่นะเนาะมันสิได้หลายแน่
ใส่ล้อบ่ได้
ใส่ล้อแบบ ล้อใหญ่ๆนะล้อตีนใหญ่ๆนะ อ่าตัวนี้มันบ่ได้ล็อกนี่ ไม่แบบไม่ดิบช้ำมันนี่เนาะ
โดยแต่เมื่อวานนี้
โอ้แท้นี่
แบกมือก็ได้
อ๋อแต่ว่ามื้อนี้นี่เฮ็ดเวียกแบกหนักนี่เบิดมื้อนะมื้อนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าพื้นอยู่นี่เต็มเลยมื้อนี้ ห่วยช่างว่าแท้เนี่ยซองกันเลย
ได้ยินหมอใช้แต่ได้เยอะเลยตะกี้
เนาะ โอ้ยับออกเลยทั้งไหน โป๊ะใช้แต่ผากกันน้องทายเพลงนี่เนาะ อืม
ยังซอง
เปิดระบบอ่ะนี่
โดยยังซอง
อยู่ไส
หมดแล้ว
อ๋อ
หลอกชาวตัว
เอาทางสร้างเขานี่ก็ จะยุติแล้วมื้อนี้เนาะ ยุติแล้วก็แม่นมื้ออื่นพี่น้องเนาะรอรุ่นรอส้มน้ำกัน อ่าเบิ่งน้ำกันเนาะผู้คนทางบ้านใกล้เฮือนเคียงบ่เพิ่นสิ มาซอยยกนอซอยนี่สิหลายสิน้อยซ้ำใด
มาถ่ายท่อเลิกกับเกิด
โอ้ เนาะบาดนี้เอาทีละอันก่อนไปยังล่ะ
ให้มันหมดไว
ฮะ
ให้มันหมดไว
ให้มันหมดไว
แม่น
คันเอาอันเดียวนี่บ่เบิดเนาะ
โดย
แต่ว่ามันบ่เมื่อยเอาสองหมดเมื่อยแล้วบาดนี้ อ๋อ หักดีนี่เนาะตบมือตบมือ
ตบมือไม่ได้อยากเก่ง
เก่งแล้วนี่เนาะ ค่อยๆได้เนาะ เออ โอ้
หมด
เลี้ยงไว้บัดนี้เนาะ
โดย
โอ้เอา โหดแต่นี่เนาะ
โดย
เอาเดี๋ยวเลี้ยงก่อนก็ได้เนาะบ่เชียงชื่อ อันน่ะของหวานมาฝากอยู่ เดี๋ยวจังเพิ่มพลัง โอ้ยปวดได้นี่เนาะ
บ่ได้เปิดสำได้เราก็ดีใจแล้วที่ได้เฮือน
โอ้ยคือเห็นหน้าเฮือนนี่ก็มีแห้งแล้วบ่
โดย
โอ้ยเนาะ
จังหน่อยแกอยู่เฮือนอีกจังหน่อย
อื
อยู่เฮือน ไปจุดอยู่นี่เด้อยู่นี่ หมดมันเปียก ตัวนี้เขาก็เขาแบกที่เฮือนตัวนี้
อืมนะโจมคนละส่วนก็ได้กับแม่เจ้ามันจังบ่นักซอยกันคนละส่วน เอาสิเลี้ยงไปไล่ไหลป่านนี้เนาะ โอ้โอ้ เลี้ยงไม่ก็ได้นี่เอาตัวนี้ออกก่อนนี่เจ้าเอา ตัวทานโอ้ ล้มเลย บ่มีแห้งเลยสิล้มเลย คนแรกนี่ เมื่อยแห้งเลย โอ้จุดเช ปวดแหละนี่เนาะ โอ้ยชาติเดะ เอาแห้งขา พลังงานดีโลได้พี่น้องเนาะ อืม
มีกระชากเลย มีกระชากเลย
อยู่พุ่นก็ยังลายอยู่อยู่พุ่นก็เนาะ ยังเหลือแต่อันยาวซะบ่จะบ่
แมน มันยังหกไม้นั่น
อืมไปแบกเอาบ่บัดนี้สิจังได๋
โดย
มันยาวแล้วต้องแบกด้วยเนาะ
โดยมันยาวกว่า
อันนี้อันนี้ก็แบกมาเบิดบ่หรือว่าใส่รถอยู่มา
ใส่รถ
ใส่รถจักรนี่บ่
โดยตัวนั้นหกแบก
ตัวกองฟังนั่นน่ะเจ้าแบกมา
โดย คนเลี้ยวเอาไปใส่รถหมด
อืมๆเอา เรียบเรียงไว้เนาะ ระวังแต่เด็กน้อยนะอย่ามันเด่นเด้อน้องเจ้ามันกิ่งทับเด้
โดย จะหน่อยเอาแต่เฮือนอีก
ฮะ
เอาแต่เฮือน
แต่เฮือนอยู่ไส
เฮือนเฮาอยู่นั้น
มีบ่อยู่พุ่นกะ
โดยเฮาแต่ปีกายแล้วนั้น เฮาทักแล้ว
อืมแล้วเสียคนมาพี่บ่
โดย
อ๋อที่ว่าอยู่ใต้ตารางเฮือนอาญานบ่
โดย
ป้าโอ้นั่นต้องใส่รถลายเด้เก๋มากนะเนาะ
ตัวนั้นบ่ได้มีเนาะ
อืม
ตัวใหญ่สำนี้มันแบกมันไล่นี่ใส่รถื
อ ม เออเอา
ไปอุดกรีมาไหนปะกี้เหรอ
ยาวแท้ตัวนี้เนาะ
แอนมันโกนี่อีกอยู่ทางนั้น
อ๋อจุลวดหนึ่งนี่โอ้จุดลืมบ่ได้นี่เนาะ
โดย
เออ อ่าซอยก็ดีเนาะวันนี้ทางแม่และลูกเนาะ
<laughs>
เบิดแล้วบ่เปลือกมันเขาเจ้าให้ถาก
หมดแล้ว
เบิดแล้วบ่
โดยมื้อนี้แม่เขาบ่ได้เอา
อืม
เพิ่นเอาพื้นตัวนั้น
อืมอืม อืมเอาเนาะเรียมเรียงไว้ เอาไว้จุพื้นจุไผ่หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำ อ่าไม่ยางบงพี่น้องเนาะคันสิเว้ากันเขาเจ้าเอาเปลือกมันไปขาย อืม
ใส่ก็อายชุดเอานะ
อืม นะ มันก็แล้วละ เป็นผักหญ้าเฮาได้ใช้อยู่ใช้ล่ะอยู่เฮือนพุ่นบ่
แม่นอยู่เฮือน
อืมเดี๋ยวจังน้อยจังเฮ็ดนี่เราจังเมื่อพุ่นก็ได้เนาะ
โดย
มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยแนวอยู่แนวกินอ่าแนวอยู่แนวกินเฮานี่มีหยังแน่เฉยเอ้ย เพิ่มเติมมีหยังแน่ดุ
บ่าวบ่าวบุญมักสารวันบาจี ซื้อให้ลาบ
ทางมาบุญสารวันบ่
โดย
มีมีงบมีลาบน้ำสำบ่
โดย
อืม
ว่า บ่าวจันว่าจิซื้อให้ปานิน
อ๋อเท่ากับตัวนี้กับข้าวกับน้ำเฮานี่มีมีแล้วเนาะ
โดย
เออโอเคจ้ะ ทางทางบ่อลาวแน่เนาะ
โดย
ทางบ่บุญสารวัน
โดย
อืม เออเอา
เช้า
ถือว่าในอยู่ในกินเฮานี่มีมีครบแล้วเนาะอ่าบ่บ่
โดย
อันนี้สะพี่น้องถือว่าพร้อมเนาะ
ไปกันลูกสอง
แต่ว่าตอนเช้านี่ถ้าว่าเฮ็ดกับข้าวสดนี่เราต้องมาแต่เช้าได้เนาะ
แม่น
เออต้องมานึ่งข้าวแต่เช้าได้
แม่นเขานึ่งอยู่อยู่เฮือน
เออ
ให้พี่น้องนึ่งซอยแน่
อืมหนึ่งซอยกันเนาะหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
แม่น
อืมทาง น้องๆเพิ่นนั่นแหละเขานั่นคันว่าเพิ่นว่างกับทางน้องน้ำหรือทางน้องลาน้อยนั่นแหละเนาะ คันว่าเพิ่นว่างคันว่าเพิ่นอยากซอยก็ ซอย อืม
เอ้ยดูดูสถาน
อ่าแม่นหยังก็
เจ็บ
เจ็บบ่า
แม่น
โอ้ยเนาะ
จะมันแดง
ปกติแล้วจะแบกคักปานนะเนาะมันก็ บ่ให้มันแดงมันก็ปวดมันก็โพดแล้ว
คนเห็นไห้ตอนนั้นน่ะคือแบบนี้เขาแบก
แบกแบบสิบ่
โดย เขาแบกเขาทิ้งไม้นี่เด้มันลายลี่อยู่ในไห้
อืม
บ่ได้เมื่อยสำได้มีแต่เฮ็ดเครื่องหนัก ตลอด
อืม เฮ็ดเวียกหนักตลอดบ่
โดยเฮ็ดซอยพ่อแม่ให้พ่อแม่เมื่อยก็ซอย
อืม
พอใส่แล้ว
อืม เคยนอนเว้นอยู่บ่ล่ะ คันว่าเฮ็ดเวียกคันว่ายกตัวอย่างคือว่า แม่เฮ็ดเวียกเมื่อยๆแบบซี้นี่เจ้าเคยนอนเว้นให้แม่เบิ่งอยู่บ่
บ่
ฮะ
บ่
บ่เคยบ่
โดย
<laughs> โอ้ยหยันเนาะ โอ้เอาเอา อ่ะสิแล้วละ
มีไป ไปสองเทื่อไปสามเทื่อบ่ได้อยากนอน
อื
มีแต่อยากไป
ม
อยากไปต่ออีก เมื่อแต่ไปหาหน่อยเมื่อแต่ไปสอนอยากไปต่ออีก
อืมอืม
เฮ็ดห้องอาหารกินก็สบาย เมื่อมีอาหารกินไปสอนป่าไปหาหน่อไม้
หาอยู่หากินเฮ็ดตลอดเนาะเฮ็ดเวียก
โดย
เอาเรียบร้อยบาดนี้เนาะ เบิดแล้วบาดนี้
หมดแล้ว
อันตัวยาวตัวอยู่พุ่นได้ซะจะว่าหั่นได้ซะ
ยัง
เออสิไปเอามื้อนี้บ่หรือว่ามื้อใด
เอามือนี้ก็ได้
เออ มันเหลือจักท่อน
ยังหก
ฮะ
ยังหก
เหลือหกท่อน
โดย
อืม อืม ต้องแบกมาแล้วตอนนั้นเนาะ
โดย
โอ้
ใส่รถบ่ได้
ฮะ
ใส่รถบ่ได้
สิแบกมาได้อยู่บ่ซะ
โดย
ก็ได้อยู่บ่
โดย
เอออันไปไปชวนเจ้าแม่เจ้าไปเบิ่งก็ได้ เดี๋ยวพอดีแล้วไปเอาอันของฝากไปเชียงซื้อซื้อมาฝากในอยู่ในกินมาให้
โดยปะเปไปเป
อ่าเพราะว่าเงินเหลือจากทางพี่ใจดีอยู่ฝั่งไทยมื้อเช้านี่แหละพี่น้องที่เฮาซื้อให้มื้อเช้าเนี่ยมันเหลือแล้วบ่เชียงก็เลย
ไปอยู่ หมอทายเนี่ยเขาโชว์หมอทายนะ ฮะ
ซื้อมาฝากทางน้องเพิ่น เจ็บบ้าแล้วเนาะ
<laughs>
แดงเลยบ่ โอ้ยเนาะ เออไป
เนาะ
อืม ขี่รถนี่บ่ไปหรือย่างไป
แมงขี่รถนี่
ฮะ
พอให้ใช้แล้วนี่พอค่อยเฮ็ดพอเฮ็ดแล้วนี่
เอ้า คัน ได้แล้วบ่
แม่น
อืม
น้องไทยเฮ็ด
โอเคโอเค
พอค่อยเขาเขาเป็นเฮ็ดตัวนี้แต่เฮาบ่เป็นเขาปะอยู่เฮือนนั่นแหละ
อืมไปเนาะได้แล้วใครได้บ่นี่ อื่นมื้ออื่นเนาะย่อจักโมงมื้ออื่น ประมาณจักโมง
เพราะว่าแปดโมง
แปดโมงบ่
โดย
อืมพอดีเลยเนาะเช้าหลายมันนั่นประมาณแปดโมงน้อยๆเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยว เช้าหลายบัดพี่น้องเพิ่นก็ ท่านได้ตื่นอยู่
แม่นเฮาตื่นแต่ห้าโมง
อ่า ประมาณ เจ็ดแปดโมงซะเนาะ
โดย
แปดโมงพอดี
จนมันเมื่อยลีตื่นสายดีห้าโมงตื่นสายกว่าหมู่
อืม แม่น อืมใช้อยู่ใช้หม่องใด
เฮ้ย นั่น
หม่องเก่าพุ่นบ่
แม่นอยู่กกนะ
อืม รอบนี้ต้องแบกได้รอบนี้เนาะ
โดย
น้องท้ายนี่บ่อยากให้เราแบกก็อย่าเพราะว่าเรายัง อายุยังนั่นอยู่เนาะ
โดย
อ่ากระดูกนั่นอีก บ่อยากให้เฮ็ดเวียกหนักพอปานใด
มีคนอยู่แถวนี้ออกไป
อืมเดี๋ยวมือใดว่างเลยจังมาส่วนไปไหว้พุ่นให้ทรายนี่ โอ้ผู้ทางนั้นเนาะ โอ้ตุ้ยพี่แล้วเรากับเมน้องน้ำนี่พี่น้องเอ้ยเนาะหน้าแรงหุ่นๆเลย อยู่นี่แต่ก่อนนี่โอ้ย สิล่มเลย เออเฮ้อบาดนี่โอ้ เอาอยู่ดีมีแฮง มาแต่ใช้ก็
เฮ้ยเราก็ตีนายมันชอบ
ขูดอันนี้บ่ ของเจ้าบ่นี่กะ เอาเอาเนาะ อ่าขูดอันนั้นนั่นก็จังเอาตัวนี้มาจุไผ่เนาะ อืมเอามาเบิ่งอันทางน้องนี่เพิ่นก่อน
อยู่
สาวเพชรพี่น้องเนาะ อืม โอ้แม่นมาเลยนี่เนาะ อ๋อ
มันสูง
เนาะแบกได้บ่นี่
แบกได้
ไม่ดีๆได้ ไม่ดิบช้ำนักเลยนี่เนาะ
นะ ประมาณสามมือแล้วนี่
หื
สามมือแล้ว
อืมเอาคันว่านั่นได้เฮาแบกตัวนี้แล้วบุญหน้าจังมาเอาอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย ปิดแล้วคือ คือตัดทำ สบาย
ได้บ่
ได้
โอ้สบายว่าซั่นพี่น้องเนาะ เออเอาเอา เออ อืม โอ้ป้ามือเลย
อย่ามาถึก
โคตรแดะนี่เนาะ
ตีน แม่น แต่นั่นทำไปห้าพัก
อืม
รถมันล่มถึกตีน
จับได้เนาะ
โอ้
สิบสี่ปีเนาะ โอ้นับรองแล้วบ่ร้อนอันนอนบ่แรงนี่ปวดแล้วจากตนก็โต อืม อืม
ใส่อยู่ทางนี้ใช้บ่เป็นอยู่นี่
ฮะ
ใส่อยู่ทางนี้บ่เป็นใส่ มีแต่ข้างเดียวอยู่นี่ โอ้คือพอใจ
เอาคอยเด้อเอ็ด
ไปเฮ็ดก่อน
โอ้ หันลืมแนว แนวของฝากแล้วเลยพี่น้องอ่ะเดี๋ยวจักย่างมาเอา โอ้ยเนาะ อ่า
เบิดมือแต่เช้าพุ่นน่ะ
เบิดมือบ่
เออตั้งแต่เช้าจนค่ำ
บ่ เฮ็ดเวียกเบิดมือเลยเนาะ เอาเอาคอยเด้อ เอาระวังมันนั่นได้ โอเคเอาพอก่อนพอก่อนสบายนี่เนาะ
โดย
พอก่อนเดี๋ยวจังเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเบิดมือได้ได้นี่แม่นบ่ได้ละคนมามื้อนี้นี่น่ะเนาะ
โดย
มักได้ลายนี่
จังหน่อยมืออยู่เฮือนไปแบกอยู่เฮือนอีก
อืมแบกอยู่เฮือนสิแบกมาพี่เอ้า
โดย ว่าสิแกงอาหารอยู่นี่
เออ
อยู่นี่บ่มีใหม่ดิ
หาแถวนี้ก่อนไปยังดุ
แถวนี้บ่มี
นี่เด้นี่แถวนี้ตัดคอให้เพิ่นนี่ก่อนไปยังพอได้จุก่อน เพิ่นบ่ได้ใช้ดอกอันนั้นกะ
แม่ตอนนั้นก็ยังอยู่เฮาไปหาแล้วนะ
จุพอได้อยู่กิน
ตอนนั้นบ่ใช่รถเฮาแบกเอาเฮือน
อืมอันใช้กระสอบนี่อันทางแม่เจ้าเอามานี่เนาะ
โดยเฮาอันหนึ่งแม่เฮา
ของเจ้าอันหนึ่งบ่
โดย
อ๋อ โอ้ดีแล้วอันนี้เนาะ
นี่เฮาตัวนี้ นั่นแม่เฮาแบก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว จังน้อยเดี๋ยวเมื่อเบิ่งอยู่กระตุบอยู่พุ่นเนาะเมื่อเบิ่งอันพักเบิ่งหญ้าแล้วก่อนพี่น้อย
โดย
ไปเดี๋ยวไปเอาของฝากของต้อนก่อนเนาะเอาไว้กินพอมีแห้ง
โดย
<laughs> จะจะไปแบกอีกบ่นี่นะ
อย่าพอก่อน
พอแล้วมั้งเนาะ
โดยเมื่อยก่อน
เออพอก่อนพอก่อน อ่าพอก่อนจังแบกค่อยว่ากัน เอาเอามื้ออื่นแปดโมงเนาะช่างเนาะ แปดโมงเก้าโมงเช้าเนาะช้าๆเนี่ยจักหน่อยเพื่อ เอ่อเพื่อมีผู้คนเพิ่นมาแน่เนาะเช้าหลายบัดสินั่งท่ากันอีกเพื่อเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วแน่นะ
นางเก่งปะ
อืม ไปเนาะ เลิกละ อืม กบกบ เมื่อยบ่
บ่ได้เมื่อยส่ำใด
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วพี่น้องเนาะเมื่อยอยู่แล้ว อืม เอากันว่าเมื่อยเนาะเดี๋ยวบ่เสียงเอา อ่าอันนี้ให้ก่อน เพราะว่ามาแต่เซโปนพุ่นพี่น้องเข้าไปหาทางประตู อ่าเจ็ดปี อืมอ่ะแป๊บนึง อืมอ่ะเนาะ อ่าเพิ่ม อ่าของหวานเนาะ
โดย
พอเฮ็ดเวียกหลายนี่เมื่อยนี่ก็อันนั้นได้เนาะ เออเอาดูว่า
ขอบใจ
อ่าของหวานพี่น้องมีจักซีเมนต์มีหยังมียาอะไรอยู่นี่ แล้วก็มีชิ้นแห้งน้ำสามหรือว่าสี่มัดอยู่นี่นะเด้อ
โดย
แล้วก็มีถั่วเอานี่นี่จับหัวมันนี่ อืมโอเคเอาเอาไว้กินแรงเด้อ
โดย
อ่าเอาอันนี้ก็ทางเงินทางพี่ใจดีเพิ่น ที่ว่ามื้อเช้านี่นะเด้อที่มันเหลือจากพี่ผู้เชียงซื้อกับข้าวกับน้ำให้มื้อเช้าเนี่ยอันนี้ก็ได้ซื้อมาฝากอีกรอบนึง รอบแรง กินแซ่บๆกินให้สบายเด้อ
โดย
อ่าจะไปห่วงแต่คนอื่นหลายแล้วเจ้าของโซมมานี่พอแห้งได้เนาะ <laughs> สุรายนี่เราได้เนี่ยอยู่ในกินนี่มีแต่ห่วงทั้งพ่อกับแม่เนาะ เออหรือว่าน้องผู้นี้พี่น้อง อ่าแนวกินแซ่บๆมานะเอาง่ายๆซะคือบ่เชียงซื้อข้าวกล่องไม้มื้อนั้นก็ บ่อยากกิน อ่าอยากให้ทั้งพ่อกับแม่ได้กินก่อน
ให้พ่อก่อน
เออ
ยามแม่เมื่อยคือเฮา เฮาเมื่อยส่ำใดก็อดได้
อ่าจังซั่นแหละพี่น้องเนาะเรามีแต่ อ่าอยากให้ทางผู้เป็นพ่อกับแม่ได้กินเนาะ
โดย
อืม เอาบัดนี้ก็ถึงเวลาแล้วเฮาเฮ็ดเวียกหนักแล้วเฮาก็ต้องอ่าดูแลตัวเองนำเด้อล่ะเด้อ
โดย
อ่าเดี๋ยวเป็นหยังมานี่มันสิยากอีกเด้ อ่าพ่อกับแม่นี่สิหนักยากอีกเด้บัดนี้เท่ากับเพราะว่า อ่าถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยมาจังซี่เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดเวียกหนักเฮาก็ดูแลตัวเองเฮานำกินแนวดีๆเด้อ
โดย
เออไปเนาะเดี๋ยวจัง เมื่อต่อกันอยู่พุ่นละพี่น้อยเพราะว่าสิเมื่อเบิ่งเฮือนซานเราว่าของผักของหญ้าแน่เนาะ
โดย
อ่าอยู่พุ่นแหละพี่น้อยเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
โดย อ่ะอันนั้นเอาตามนั้นเลยเด้อเนี่ยพากันไปกินเด้อ อันใช้พ่อเจ้าไปใช้ใช่
โดย พ่อค่อยว่าบอกหมู่ บอกมือมืออื่นนี่
อืมหาเหยาเฮือนหั่นแหละเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยเอาโอเคเอาสบายดีเนาะ
สวัสดีป้าลุงให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรง ไปสิ่งใดมีแต่โชคดีให้อายุยั่งยืนนอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงินล้านคนเจ็บอย่าได้คนไข้อย่ามี ขอบใจเด้อทางเอื้อใจดีทางละบาวสิ
โดย อ่าอ่ะไปบาดนี้เนาะโอ้ย กำลังเฮ็ดเวียกเนาะเฮ็ดมือๆเลย อืมไปแล้วเนาะบ่เสียงก็สิ เอ่อ ออกไปพุ่นเลยพี่น้องไปเยี่ยมยามเบิ่งทางอันนั้นก่อนหม่องกระตูพุ่นแหละเนาะแล้วก็พ่วง เบิ่งนอกในอยู่ในกินถามเบิ่งน้ำกันอีกอยู่กระตูพุ่นแหละเนาะ เอ่อไปเนาะคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยอ่าทางผู้ให้และก็ทางผู้รับเด้อเนาะขอบคุณขอบใจทางเอื้อใจดีจากฝั่งไทยเฮานำหลายๆเนาะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสู่มีเนาะอ่ะบ๊ายบายได้อพี่น้องเด้อสบายดี